แม่ไม่รักเลยได้ดี พี่จิตราแต่งงานกับสันติมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยทางด้านการทำเพชรพลอย กิจการของครอบครัวไปได้ดีมาก พี่จิตรามีลูกสาวกับเขาคนหนึ่งชื่อเตยหอม เธอรักและดูแลลูกคนนี้ราวกับไข่ในหิน ยุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม อยากได้อะไรก็ยกให้หมด เตยหอมจะกลายเป็นคนเอาแต่ใจมาก อยากได้อะไรก็ต้องได้เดี๋ยวนี้ คุณหนูขา วันนี้จะรับประทานอะไรเป็นมื้อเช้าคะ มีข้าวต้มหมู ข้าวต้มกุ้ง หรือว่าสเต็กปลาคะคุณหนู ฉันจะกินลาบปลาแซลมอน ตอนนี้ปลาแซลมอนอยู่ในตู้เย็นไม่มีหรอกนะคะคุณหนู เพราะว่ามันหมดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ หาซื้อใหม่ไม่ได้เลยค่ะ แต่ฉันอยากจะกินตอนนี้นี่นะ ไม่มีปัญญาทำให้หรือยังไง แค่ฉันจะกินปลาแซลมอนแค่เนี้ย กว่าจะไปซื้อกว่าจะมา รถก็ติดนะคะคุณหนู อีฉันเกรงว่าคุณหนูจะทนหิวไม่ไหว ฉันจะกินตอนนี้ แกก็ต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ไสหัวไป ฉันให้เวลาหนึ่งชั่วโมงไปซื้อกลับมาแล้วก็มาปรุงให้ฉันกิน ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ออกไปจากที่นี่ซะ อะไรกันลูกฮะ หนามเตย แม่ได้ยินเสียงดังไปถึงห้องนอนแม่เลย โมโหอะไรคะลูก ก็อีนางป้าแก้วสิคะแม่ ก็แค่เตยอยากจะกินลาบปลาแซลมอน ไม่มีปัญญาทำให้เตยกิน ถ้าแบบนี้คุณแม่ก็ไม่ต้องจ้างมาไว้หรอกค่ะ เงินเดือนตั้งสี่ห้าหมื่น ทำแค่นี้ไม่ได้ ก็ไล่มันออกไปเลย ป้าแก้ว ทำไมไม่ทำให้ลูกสาวฉันกิน ก็อีกแค่ลาบปลาแซลมอน มันยากนักหรือยังไง ไอ้ทำมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะคะคุณผู้หญิง แต่กว่าจะไป กว่าจะมา ดิฉันกลัวว่าคุณหนูจะทนหิวไม่ไหว มันเป็นความหวังดีของดิฉันเองนั่นแหละค่ะ ฉันจ้างเธอมานะ เงินเดือนเดือนละตั้งสี่หมื่น แค่ลูกสาวฉันอยากจะกินปลาแซลมอนแค่นี้ ไม่มีปัญญาทำให้แล้วก็ เธอก็ควรจะไสหัวไปอย่างที่ลูกสาวฉันบอกนั่นแหละ ใช่ ทำไม่ได้ ก็ไสหัวไป ให้คนที่เขามีความสามารถเข้ามาทำแทน โอ้ย ไม่ทนแล้วโว้ย ทั้งแม่ทั้งลูกเลย โขกสับกันเข้าไป คิดว่าเงินเดือนสี่ห้าหมื่นของพวกแก มันมีค่ามากนักหรือยังไง จะโขกจะสับใครก็ได้อย่างนั้นเหรอ อะไรนะ นี่แกพูดอะไรนางแก้ว แกพูดมาให้มันดีๆ นี่แกกล้าขึ้นเสียงกับฉัน ที่เป็นเจ้านายจ่ายเงินเดือนให้แกอย่างนั้นเหรอ เอาแต่ใจทั้งแม่ทั้งลูกแบบนี้ฉันไม่อยู่หรอกนะ ใจฉันทำให้ทำอย่างนั้นเหรอใครมันจะมีปัญญาไปทำได้ลองมาทำเองดูสินั่งแท็กซี่ออกไปถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตกลับมามาปรุงทำไม่ได้ก็โดนหักเงินเดือนไอ้เงินเดือนสี่หมื่นหักนั่นหักนี่จนแทบจะไม่เหลืออะไรอยู่แล้ว หน่อยงั้นแกก็ไสหัวออกไปจากบ้านฉันซะหนึ่งแก้ว ไปแน่ละจ่ายเงินเดือนฉันมาก่อนสิ อย่าไปจ่ายนะคะคุณแม่ไม่ต้องจ่ายมันอีกคนพวกนี้ให้มันไปแต่ตัวนั่นแหละดีที่สุด ถ้าไม่จ่ายก็เตรียมโดนฟ้องได้เลยฉันจะไปออกรายการโหนกระแสไปออกทุกรายการเลยคอยดูสิ เอาไปเอาไปให้จบๆแล้วก็ไสหัวออกไปจากที่นี่ซะ พี่จิตราค้นเงินในกระเป๋าออกมาโยนให้ด้วยความหัวเสีย คนเป็นลูกมองอย่างไม่พอใจ คุณแม่ให้มันไปทำไมคะเนี่ย ให้ให้มันไปให้มันจบเถอะลูก เงินแค่นี้ก็แค่เศษเงินของเรา มันเคยตัวนะคะคุณแม่ทำแบบนี้ไม่ไหวอ่ะ ทำงานยังไม่ครบเดือนเลยทำตามคำสั่งก็ยังไม่ได้ คุณแม่ก็ยังไปจ่ายเงินมันเท่าเดิมอีก ช่างมันเถอะนะลูกแต่วันนี้นางแก้วมันออกไปแล้วเราไม่มีคนรับใช้เหลืออยู่แล้วนะลูก ถ้างั้นก็ไปกินข้างนอกสิคะคุณแม่มันจะยากอะไรเงินทองคุณแม่ก็ออกมีเยอะแยะ ก็ได้จ้ะก็ได้จ้ะอย่าอารมณ์เสียนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะให้เขาติดป้ายประกาศไม่นานก็คงจะได้คนรับใช้ใหม่มาคราวนี้ลูกอยากจะใช้มันทำอะไรก็ทำเลยจ้ะ สันติได้ยินว่าแม่บ้านลาออกกันอีกแล้วก็หันมาถามภรรยาด้วยความหงุดหงิด ได้ข่าวว่าแม่บ้านลาออกอีกแล้วเหรอคุณพี่จิตรา ก็ใช่นะสิคะมันขัดใจลูกสาวเราดีแล้วล่ะค่ะที่ให้มันออกไป คุณก็อย่าตามใจลูกนักสิไม่ว่าลูกอยากจะได้จะทำอะไรคุณก็ตามใจแกไปซะหมดจนเดี๋ยวนี้ลูกเราจะเสียคนแล้วนะ เอ๊ะคุณเราก็มีลูกสาวคนเดียวถ้าไม่ตามใจเขาแล้วเราจะตามใจใครล่ะจริงไหมคะ ถ้าเกิดว่าลูกงอนลูกน้อยใจมากๆหนีออกไปจากบ้านคุณรับผิดชอบได้เหรอ แต่มันก็ไม่ควรจะมากเกินไปนะคุณพี่จิตรา ตอนนี้คุณตามใจลูกจนยายเตยเนี่ยมันไม่รู้จักรออะไร มันไม่เห็นค่าของเงินและมันก็ไม่เห็นค่าของใครด้วย อะไรที่ว่ามากเกินไปคะความรักของแม่ไม่มีอะไรที่ว่ามากเกินไปหรอกคุณเป็นพ่อคุณไม่เข้าใจหรอกค่ะ ก็ที่คุณทำอยู่นั่นแหละเขาเรียกว่ามากเกินไปวันหนึ่งสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะย้อนกลับมาทำลายคุณเองนะคุณพี่จิตรา เอ๊ะคุณพูดเหมือนไม่รักลูกเลยนะคะ ใช่สิ คุณน่ะก็มีเมียเล็กเมียน้อยตั้งหลายคนไปไข่ไว้ที่ไหนบ้างก็ไม่รู้คุณถึงไม่รักฉันกับลูกไง เอาละเอาละพูดไปพูดมาก็เข้าอีรอบเดิมทะเลาะกันเปล่าๆผมไปทำงานดีกว่า ผมน่ะรักลูกรักคุณ แต่ผมก็ไม่อยากเป็นพ่อแม่รังแกฉันหรอกนะ นี่ที่คุณพูดเนี่ยคุณว่าฉันอยู่นะคุณสันติ สันติถอนหายใจ ไม่นานก็มีคนมาสมัครงานใหม่คราวนี้เป็นสองแม่ลูกมาขออาศัยอยู่ด้วยเพราะมีลูกสาวพ่วงมาด้วยพี่จิตราจึงตัดสินใจรับเข้ามาทำงานทันทีเพราะอยากจะให้คนลูกมาดูแลรับใช้ลูกสาวตัวเอง คนแม่ชื่อสจีมีลูกสาวชื่อนวลตอง นวลตองถูกส่งตัวมารับใช้หนามเตยเธอถูกกลั่นแกล้งไม่เว้นแต่ละวัน นางนวล แก้วน้ำให้ฉันหน่อย ได้ค่ะคุณหนู นวลเอาน้ำมาส่งให้แต่เตยหอม ยื่นขาเข้าไปขัดจนแก้วหล่นจากมือพอเธอล้มลงฝ่ามือของนวลตองก็กดลงมาบนแก้วจนเลือดไหล โอ๊ย อะไรกัน นางนวลตองซุ่มซ่ามจริงๆเลยนะแกเนี่ยรู้ไหมว่าแก้วใบนี้ราคามันเท่าไหร่ แต่คุณขัดขานวลนะคะ ฉันขัดเมื่อไหร่หลักฐานก็ไม่มีแกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะนางนวล เกิดอะไรขึ้นจ๊ะลูกตายแก้วแตกลูกของแม่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ หนูไม่ได้เป็นอะไรหรอกค่ะคุณแม่ ก็นางนวลนะสิมันซุ่มซ่ามทำแก้วแตกอีกแล้ว เดือนนี้แก้วของเราอ่ะแตกไปหลายใบแล้วนะคะคุณแม่แก้วไม่ใช่ใบละบาทสองบาท ที่สำคัญมันยังโทษ ว่าเตยอ่ะเป็นคนขัดขามันอีกนะคะคุณแม่ แกซุ่มซ่ามเองแล้วยังมาโทษลูกสาวฉันอีกนะ ใช้ไม่ได้เลยแกนางนวลนี่ หนูไม่ได้ทำนะคะคุณผู้หญิง แล้วหนูก็ไม่ได้ซุ่มซ่ามด้วยแต่ว่าคุณหนูอ่ะยื่นขามาขัด เถียงคำไม่ตกฟากอีกแล้ว ฉันจะหักเงินเดือนของแกคำละห้าร้อย ถ้าแกยังเถียงอีกแล้วก็ แกจะทำงานฟรีทั้งเดือนนางนวลตองจำไว้ นวลตองเสียใจมากพูดอย่างไรอธิบายอย่างไรก็ไม่มีใครเข้าข้างเธอหญิงสาวออกมานั่งร้องไห้อยากให้แม่ปลอบอยากให้แม่เอาใจแต่แม่เธอกลับบอกว่า แกมันซุ่มซ่ามสมควรแล้วที่จะโดนคุณหนูด่า นวลไม่ได้ซุ่มซ่ามนะแม่ นวลไม่ได้ล้มเองคุณหนูยื่นขามาขัดนวลก็เลยเสียหลักนี่แผลที่ฝ่ามือยังเจ็บอยู่เลยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะล้างจานได้ ถ้าแกไม่ได้ล้มเองแล้วใครจะไปทำแก้วแตกได้นี่ดีนะที่คุณหนูไม่เป็นอะไร นี่แม่ห่วงคุณหนูมากกว่าฉันเหรอ ก็ใช่นะสิ ชีวิตแกจะมีค่าอะไรเทียบเท่ากับคุณหนูเตย พอได้ยินแบบนั้นหญิงสาวก็เสียใจน้อยใจแต่เธอก็แปลกใจมากว่าทำไมแม่ของเธอถึงได้ดูรักและตามใจเตยหอมมากขนาดนี้ คุณหนูขา วันนี้อยากจะกินอะไรคะอยากจะรับประทานอะไรก็บอกดิฉันได้เลยนะคะดิฉันจะทำมาให้คุณหนูทุกอย่าง ฉันอยากจะกิน ลาบปลาแซลมอน ได้หรือเปล่า ได้สิคะคุณหนูกับอีกแค่ลาบปลาแซลมอน ดิฉันทำให้กินได้อยู่แล้วล่ะค่ะ อ๋อ ฉันอยากกินมะพร้าวต้นที่อยู่หลังบ้าน และฉันก็อยากให้เธอเป็นคนปีนมาให้ฉันกินด้วย เออ มะพร้าวต้นสูงๆที่อยู่หลังบ้านน่ะหรือคะคุณหนู ใช่ ฉันอยากกินต้นนั้นแหละ แล้วก็อยากกินมากด้วย เธอช่วยไปปีนมาให้ฉันหน่อยละกัน ก็ได้ค่ะคุณหนู ไม่มีอะไรที่คุณหนูอยากได้ แล้วดิฉันจะไม่ทำหรอกค่ะ ไม่ต้องมาประจบฉัน ฉันไม่ใจอ่อน อภัยให้ลูกสาวแก่ง่ายๆหรอกนะ อีฉันไม่ได้ประจบนะคะคุณหนู ดิฉันแค่อยากให้คุณหนูได้กิน ของที่คุณหนูอยากกินเท่านั้นเองค่ะ ไม่ได้คิดจะประจบสอพรออะไรเลย ได้ งั้นก็เอามา ฉันจะรอกิน ต้องเป็นต้นมะพร้าวต้นนั้น แล้วก็ต้องเป็นแกนะ ที่ปีนมาให้ฉันน่ะ ได้ค่ะคุณหนู ด้วยความที่สจีรักเตยหอมมาก สจีจึงยอมที่จะปีนต้นมะพร้าวสูงลิ่ว เพื่อจะปลิดลูกมะพร้าวมาให้กับเจ้านายได้กิน แม่ แม่ทำอะไรอ่ะ ฉันก็จะปีนต้นมะพร้าวนะสิ ก็เห็นเห็นอยู่ แต่มันสูงมากนะแม่ แม่จะปีนทำไม อย่าเลย คุณหนูเขาอยากกินมะพร้าวต้นนี้ เดี๋ยวฉันไปซื้อให้ก็ได้แม่ อยู่ที่ตลาดมีเยอะแยะ แม่ไม่ต้องลงทุนปีนเองหรอก แต่คุณหนูเขาอยากกินต้นนี้ แล้วเขาก็ให้ฉันเป็นคนปีน ถ้าคนอื่นปีนคุณหนูก็จะไม่กิน ทำไมแม่จะต้องไปตามใจเขาขนาดนั้นด้วยล่ะ เอ๊ะ แกนี่อย่ามาดราม่ากับฉันนะ ฉันอยากให้คุณหนูเตยได้กินในสิ่งที่เธออยากกิน ดูแม่จะรักคุณหนูเตยหอมมากเลยนะจ๊ะ ไอ้หนังนี่นางเด็กขี้อิจฉา แกอย่าบอกนะว่าที่แกมาบีบน้ำตาต่อหน้าฉันอยู่เนี่ย เพราะแกอิจฉาคุณหนูหนามเตย ฉันไม่ใช่เด็กขี้อิจฉานะแม่ ฉันก็แค่แปลกใจว่าทำไมแม่ถึงได้รักและเอ็นดูคุณหนามเตยขนาดนี้ ไม่ต้องมาถามมากความ เขาเป็นเจ้านายเรา เขาจ่ายเงินเดือนให้เรา ฉันก็แค่อยากตอบแทน สจีว่าแล้วหันไปปีนต้นมะพร้าวต่อ หญิงสาวชะเง้อคอมองแม่ด้วยความเป็นห่วง กลัวว่าจะตกลงมาแข้งขาหัก มองอะไรเหรอลูก ฮะ ดูอะไร ยืนมองแล้วก็หัวเราะคิกคัก ท่าทางอารมณ์ดีเชียว หนามเตยลูกแม่ ก็มองนางสจีสิคะคุณแม่ ลูกเนี่ยแกล้ง บอกว่าอยากกินมะพร้าวต้นนั้น แล้วมันก็ปีนขึ้นมาจริงๆแหละค่ะคุณแม่ นางสจีมันดูรักแล้วก็ตามใจลูกมากเลยนะจ๊ะ ทำไมคะ มันตามใจลูก คุณแม่ผิดปกติอะไร มันก็แค่อยากประจบลูกเท่านั้นแหละค่ะคุณแม่ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอก ช่างมันเถอะจ้ะ พวกคนใช้อยากจะประจบอะไรเรา ก็ปล่อยให้มันประจบไป ดีกว่ามันแข็งข้อกับเรา อ่ะ วันนี้ไปอาบน้ำแต่งตัวสวยๆนะลูก พี่เกื้อเขาจะมาแล้ว นี่พี่เกื้อกลับมาจากต่างประเทศแล้วล่ะคะคุณแม่ ใช่จ้า มาพร้อมกับคุณหญิงมณีสวงแม่ของเขานั่นแหละ แต่งตัวสวยๆ ให้เขาเห็นแล้วก็ตื่นตะลึงเลยนะลูกนะ ได้ค่ะคุณแม่ เพื่อพี่เกื้อแล้ว เตยจะแต่งตัวให้สวยที่สุดเลยล่ะค่ะ เอาให้พี่เกื้อตกตะลึงไปเลย ดีจ้ะลูก แม่จะรอดูนะจ๊ะ เตยหอมแต่งตัวสวย แต่ความสวยของเธอไม่ได้เตะตาอะไรกับเกื้อเลย ผิดกับเขา ที่แอบชอบเขาตั้งแต่แรกเห็น ชายหนุ่มอาศัยจังหวะที่ทุกคนพูดคุยกันด้วยความเพลิดเพลินหลังมื้ออาหาร เตรออกมาเดินเล่นข้างนอก และเขาก็ได้เห็นนวลกำลังคุยกับปลาหางนกยูงอยู่ เป็นยังไงบ้างแม่ปลา ท้องใหญ่กว่าเมื่อวานแล้วนะวันนี้จะคลอดแล้วใช่ไหมล่ะ คลอดให้ปลอดภัยนะ ขอตัวเมียเยอะๆ จะได้มีลูกเต็มอ่างเลยไงล่ะ ชายหนุ่มหัวเราะในลำคอ หญิงสาวได้ยินเสียงหัวเราะจึงหันไปมอง อุ๊ย คุณ คนอะไรคุยกับปลาก็รู้เรื่องด้วย ก็คุยไปอย่างนั้นเองละค่ะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรกันหรอก เธอนี่ท่าทางจะรักสัตว์เลยนะ ดูสิ คุยกับปลาหางนกยูงก็ยังรู้เรื่องอีก ก็สัตว์มันน่ารักนี่คะ ไม่เห็นมีตัวไหนไม่น่ารักสักตัว ไหน มีปลาอะไรบ้าง ช่วยสอนฉันดูหน่อยสิ ฉันดูไม่ออกเลยว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย ตรงนี้เป็นบ่อปลาหางนกยูงค่ะ ตัวผู้จะตัวเล็กกว่า แล้วก็มีสีสันสวยกว่า ส่วนตัวอ้วนๆท้องป่องๆ จะเป็นตัวเมีย สีสันมันไม่ค่อยมีหรอกค่ะ นี่มันออกลูกเป็นตัวด้วยนะคะ คุณมาดูสิ มันกำลังจะคลอดลูก ฉันไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเลยอะ มาดูด้วยกันสิคะ นั่น ดูสิ ตัวนี้กำลังคลอดลูกเลยล่ะค่ะ ชายหนุ่มก้มลงมอง มองเพลินทั้งปลาทั้งคน เตยหอมที่ไม่เห็นเกื้อจึงออกเดินตามหา เห็นเขามาอยู่กับนวลตองก็เจ็บใจมาก พอชายหนุ่มลากลับไปพร้อมแม่ของเขาก็เดินมาหาเตยหอมอย่างเอาเรื่อง นางนวล แกคิดจะแย่งพี่เกื้อไปจากฉันเหรอ เออ ขอโทษนะคะ คุณหนูเตยหอม ดิฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ นี่เนี่ย นางหนามเตย นี่เป็นโทษฐานของแก ที่กล้าเอาตัวเข้ามายั่วผู้ชายของฉัน เตยหอมกระชากคอเสื้อ ของนวลตองเข้ามาแล้วตบไปเต็มแรงซ้ายขวาจนเลือดกบปาก สจีมาเห็นเข้าก็ตกอกตกใจ อะไรกันคะ คุณหนูเตยหอมอะไรกัน หัดสั่งสอนลูกของแกด้วยนะ ว่าไม่ให้ไปแย่งผู้ชายของคนอื่น เพราะถ้าไม่สั่งสอนเอง ฉันจะเป็นคนสั่งสอนให้เหมือนวันนี้แหละ ไดได้ค่ะ ดิฉันจะสั่งสอนมันเองนะคะคุณหนู ฮึ สั่งสอนตอนนี้สิ ตบหน้ามัน ตบต่อหน้าฉันนี่แหละ ฉันจะได้รู้ว่าแกเป็นแม่ที่สั่งสอนลูก เออ อืดอาดยืดยาดอะไร ไหนบอกว่าจะสั่งสอนมันให้ฉันดู สั่งสอนมันเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ได้ทำนะแม่ นวลไม่เคยคิดจะแย่งผู้ชายของใคร คุณผู้ชายคนนั้นเขาเดินออกมา เขาขอมาดูปลาหางนกยูงด้วยเท่านั้นเองอะ ไม่จริง ฉันเห็นมันจะแย่งผู้ชายของฉัน เข้าไปใกล้ชิดเขา ระริกระริชวนเขามาดูปลา ชี้ชวนให้ดูนั่นดูนี่ตัวแทบจะเกยกัน ทั้งที่แกก็รู้ว่าพี่เกื้อเป็นว่าที่คู่มั่นของฉัน อะไรนะ นางนวล นี่แกกล้าเอาตัวเข้าไปใกล้ชิดกับคุณเกื้ออย่างนั้นเหรอ เปล่านะแม่ ฉันไม่ได้ทำ อีลูกเลว อีลูกชั่ว ว่าแล้วสจีก็ตบหน้าลูกสาวไปสุดแรง ท่ามกลางสายตาสะใจของเตยหอม เมื่อเห็นนวลตองวิ่งร้องไห้ออกไป ขอบใจนะ ที่แกไม่ลำเอียงเข้าข้างลูกตัวเอง อีฉันไม่เคยคิดจะรักคนอื่น เท่าคุณหนูเลยค่ะ นี่ จะมารักมาเริกอะไรกับฉัน ฉันไม่ใช่ลูกแกนะ หญิงสาวเบ้ปากแล้วเดินหนีไป มีสายตาเต็มไปด้วยความรัก ของสจีมองตามหลังไป นวลเสียใจมาก วิ่งร้องไห้ออกจากบ้านไป เกื้อ ที่ขับรถผ่านมา เพราะเขาลืมของไว้ที่บ้านหลังนี้ จึงพาเธอขึ้นรถมาด้วย เป็นอะไร ร้องไห้ทำไม เตลิดออกมาเกือบจะโดนรถฉันชนแล้ว เปล่าค่ะ หน้าแดงตาแดงน้ำตานองแบบนี้น่ะเหรอ ไม่เป็นอะไร ว่ามาเถอะ ใครทำอะไรเธอ คุณอย่ามายุ่งกับฉันอีกเลยค่ะ จอดรถเถอะ ฉันจะลง ฉันไม่อยากเดือดร้อนเพราะคุณไปมากกว่านี้ หมายความว่ายังไง อย่าบอกนะ ว่าที่หน้าเธอเป็นรอยแดงแบบนี้ เป็นฝีมือของน้องหนามเตยอ่ะ เปล่าค่ะ คุณหนามเตยไม่ได้ทำอะไรฉันหรอก รอยแดงๆที่หน้าฉันเป็นฝีมือของแม่ฉันเอง อะไรนะ แม่เธอน่ะเหรอ ตบเธอ ชายหนุ่มเห็นใจและรู้สึกสงสารนวลตองมาก นวลตองกับเตยหอมเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน การบ้านทุกอย่างของเตยหอมถูกโยนมาที่นวลตอง เตยหอมก็เอาแต่เที่ยวเตร่กลับบ้านดึกๆ วันหนึ่งสจีจึงแอบมาดักรอเพื่อจะตักเตือนด้วยความหวังดี คุณหนูขา ไว้นางสจีตกใจหมด ฉันนึกว่าคุณแม่ คุณหนูแอบหนีเที่ยวตอนกลางคืน แล้วก็แอบกลับมาตีหนึ่งตีสองทุกวันต่อกันมาหลายวันแล้วนะคะ คุณอย่าหนีโรงเรียนแบบนี้อีก แล้วก็อย่าหนีออกไปจากบ้านกลางดึกแบบนี้อีกนะคะ มันอันตราย นี่ แกเป็นแค่คนใช้นะอย่าลืม ไปยุ่งอะไรกับฉันเนี่ย ไม่ยุ่งไม่ได้หรอกค่ะ อีฉันเป็นห่วงคุณหนู เสือก มาเสือกเรื่องอะไรของฉัน คุณหนูพูดไม่เพราะเลยนะคะ เอ๊ะนางสจี แกมายุ่งอะไรกับฉันเนี่ยฮะ แกไม่ใช่แม่ฉันนะ ไม่มีสิทธิ์จะมาสั่งสอนฉัน อีบ้า หญิงสาวเดินปึงปังขึ้นห้องไป สจีสะท้อนในอก ได้แต่พึมพำตามหลังไป ทำไมแม่จะไม่ใช่แม่ของลูกละลูก เตยหอม เมื่อได้รับคำสั่งไม่ให้เข้าใกล้เกลืออีก นวลตองจึงหลบหน้าหลบตาเขา จนเขาเป็นฝ่ายทนไม่ไหวต้องแอบมาดักรอพบเธอที่มหาวิทยาลัย ทำไมเตยต้องหลบหน้าผมด้วย แม่ฉันไม่อนุญาตให้ฉันได้เจอคุณค่ะ ฉันว่าทางที่ดีคุณอย่ามายุ่งกับฉันอีกเลยนะคะ ฉันเองก็ไม่อยากจะเดือดร้อนเพราะคุณอีกแล้ว งั้นฉันจะไปบอกแม่เธอ ไปขอแม่ตรงๆว่าฉันขอคบกับเธอ เราจะไปพร้อมกันเลย เอาไหม ไม่ได้นะคะ คุณจะทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าทำแบบนั้นฉันต้องโดนแม่ฆ่าตายแน่ ทำไมอ่ะ คุณเป็นคู่หมั้นของคุณหนู เฮ้ย ฉันไม่เคยเป็นคู่หมั้นของใครนะ แล้วฉันก็ไม่ได้ชอบน้องเตยหอมด้วย ไม่เคยเป็นอะไรกันสักอย่างเดียว แต่ทุกคนก็เข้าใจว่าอย่างนั้น เข้าใจว่าคุณเป็นคนรักของคุณหนูเตยหอม คุณเลิกยุ่งกับฉันเถอะค่ะ เรื่องระหว่างเรา มันเป็นไปไม่ได้หรอก ฉันคบกับคุณไม่ได้ เราสองคนมันคนละชั้นกัน ฉันจะบอกทุกคนว่าฉันรักเธอ คุณเกื้อ เธอบอกฉันสิ ว่าเธอไม่ได้รู้สึกอย่างเดียวกับฉัน ฉันจะได้ตัดใจแล้วก็ไปจากเธอ จะไม่มาให้เธอเห็นหน้าให้รำคาญอีก ฉัน ถ้าเธอบอกว่าไม่รักฉัน ฉันจะไป ฉันรักคุณ แต่ว่าเรื่องระหว่างเรามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะคุณเกื้อ ถ้าเธอรักฉัน ฉันก็รักเธอ เราจะถอยทำไมล่ะ เราจะต้องสู้ไปด้วยกัน แต่ฉันกลัว ฉันกลัวทั้งคุณหนูเตยหอม กลัวทั้งแม่ ฉันไม่อยากให้มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว เราจะสู้ไปด้วยกัน ฉันจะไม่มีวันปล่อยมือเธอ ชายหนุ่มดึงตัวเธอเข้ามากอด หญิงสาวเองก็กอดตอบด้วยความรัก แต่อีกมุมหนึ่งสจีที่แอบตามลูกสาวมาด้วยยิ้มเพียม ฉันจะไม่ปล่อยให้แกแย่งผู้ชายของลูกฉันไปได้หรอก นางนวลตอบ ฉันจะไม่ปล่อยให้แกแย่งผู้ชายของฉัน เหมือนที่แม่แกเคยแย่งผัวฉันมาก่อน ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวมาชมตอนจบในวันพรุ่งนี้นะคะ เนื่องจากเป็นเรื่องยาวขึ้นนะคะ ก็เลยขอแบ่งเป็นสองตอนนะคะ ติดตามชมตอนจบในวันพรุ่งนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ